คุณเคยจินตนาการถึงความรู้สึกที่จะได้เดินผ่านป่าเขียวชอุ่มในช่วงปลายฝนพร้อมกับกลิ่นน้ำตกฟังเสียงนกและลมพัดผ่านต้นไม้ไหมนี่คือเก้าเส้นทางเดินป่าสำหรับมือใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะทำให้คุณหลงใหลในความงามของธรรมชาติแบบไม่ต้องเหนื่อยล้า แต่แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจไม่คาดคิด บางเส้นทางที่ดูเหมือนเป็นมิตรต่อผู้เริ่มต้นกลับมีข้อจำกัดที่อาจทำให้เกิดความสับสนเช่นการเดินทางที่ต้องระวังภัยจากแมลงหรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้หรือไม่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติวัดผาลาดใกล้เมืองเชียงใหม่ระยะทางเพียง สอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงตลอดทางเต็มไปด้วยต้นไม้อุโมงค์และลำธารเล็กๆที่เหมาะแก่การสังเกตการนกช่วงหน้าฝนคุณจะได้เห็นดอกกระเจียวป่าสีขาวและดอกหงเหินสีเหลืองพร้อมชมวิวทิวทัศน์จากวัดผาลาดที่สงบและร่มรื่น เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาดอกเสี้ยว เส้นทางนี้มีระยะทาง สองจุดหก กิโลเมตร พบกับทุ่งนาขั้นบันไดของชาวปากาเกอร์พร้อมทั้งมาพักจิบกาแฟที่หมู่บ้านแม่กลางหลวงคุณจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตท้องถิ่นแบบใกล้ชิดในขณะเดียวกันกับการสัมผัสธรรมชาติที่สวยงาม ดอยขุนตาล เริ่มต้นด้วยการนั่งรถไฟมาสัมผัสอากาศเย็นแล้วเดินผ่านลานสนที่กว้างขวางเมื่อแดดสาดกระทบกับต้นสนคุณจะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่งดงามพร้อมกับสัมผัสความสงบของป่ากลางคืน ผาหัวนาคภายในอุทยานภูแลนคามีป้ายสื่อความหมายกว่า สิบสี่ จุดที่ช่วยให้คุณทำความรู้จักกับพันไม้และประวัติศาสตร์หินทรายอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีปลายทางคือศาลาเฮือนเบิ่งตะเวนที่เปิดมุมมองกว้างไกลสู่ผืนป่าภูเขียว ถ้ำธารลอดน้อยใหญ่ ถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยที่สะท้อนแสงไฟพร้อมน้ำตกที่ไหลตลอดเวลาคุณสามารถเดินต่อไปยังถ้ำใหญ่เพื่อชมโพรงเขาหินปูนมหือหมาที่มีแสงแดดส่องลอดลงมาอย่างงดงาม น้ำตกโกรกอีดกอน้ำตกสูงชั้นเจ็ดที่มีน้ำใสสะอาดในช่วงปลายฝนคุณจะได้เห็นเห็ดแชมเปญขึ้นแดงสดริมลำธารและป่าเขียวชอุ่มตลอดทางไฮไลท์คือชั้นที่เจ็ดที่อลังการสมคำร่ำลือ น้ำตกกองแก้ว เส้นทางที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่คุณจะได้เห็นกวางที่ออกหากินตามพุ่มไม้ต้นไม้แปลกตาและน้ำตกที่มีบรรยากาศสงบเย็นปลายทางคือน้ำตกกองแก้วเล็กๆที่เหมาะกับการพักผ่อน หุบเขาตีนไก่มีสามเส้นทางที่แตกต่างกันทั้งน้ำตกสลัดไดผานางดำและเขาหัวหมวกคุณสามารถกางเต็นท์พักค้างคืนใกล้กรุงเทพได้โดยไม่ต้องเดินทางไกล เขาหงอนนาค ความสูงกว่า ห้าร้อย เมตรที่มีบ่อน้ำใสศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาพร้อมชมวิวทะเลอันดามันและแนวภูเขาหินปูนที่สวยงามช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและตกจะให้ความรู้สึกพิเศษมาก คุณคิดว่าเส้นทางเหล่านี้เหมาะกับคุณหรือไม่ อยากลองเดินป่าครั้งแรกหรือแค่หาที่ผ่อนคลายช่วงปลายฝนอย่าลืมตรวจสอบข้อมูลล่าสุดก่อนเดินทางเพราะบางแห่งอาจมีการเปลี่ยนแปลง ท่องเที่ยวหน้าฝนเดินป่ามือใหม่ธรรมชาติไทย